ที่ดินเปล่าใกล้เมืองทองธานี เหมาะสำหรับซื้อไว้สร้างโกดังสินค้า ซื้อไว้ปลูกบ้านเก็งกำไร สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ เนื้อที่ 348 ตารางวา ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเพชรวัฒนะ ถนนเลียบคลองประปา อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ ตำแหน่งที่ดินแปลงนี้นะคะ เข้าจากถนนเลียบคลองประปาระยะทางประมาณ 300 เมตรค่ะ เลี้ยวขวานะคะ เข้าไปอีกประมาณ 50 เมตร ที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้ถมแล้วนะคะ ด้านหน้าติดถนนดินค่ะ ถนนดินกว้างประมาณ 8 เมตร มีไฟฟ้าและประปาเรียบร้อยนะคะ สภาพแวดล้อมรอบๆที่ดินนะคะ ส่วนใหญ่เป็นที่ดินเปล่าค่ะ แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ มีหลักหมุดขอบเขตเห็นได้ชัดเจนค่ะ ท่านใดเข้าไปชมนะคะ สังเกตได้ง่ายเลยค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ในเขตผังเมืองสีเหลืองค่ะ ทางเข้าออกสะดวกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ซื้อไว้สำหรับทำโกดังสินค้าหรือเก็งกำไรได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 30 เมตร ลึก 48 เมตร อยู่ห่างจากถนนแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากเมืองทองธานีระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าสายสีชมพู ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ ท่านใดสนใจเดินทางไปถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ มีแนวเสาไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งห่างจากที่ดินประมาณ 80 เมตรค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ลองไปดูทำเลก่อนได้เลยค่ะ เจ้าของตั้งขายราคานะคะ ตารางวาละ 23,000 บาทค่ะ ราคารวมแล้วนะคะ 348 ตารางวานะคะ ประมาณ 8 ล้านนิดๆค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถต่อรองราคา หรือเสนอเงื่อนไขเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 080 289 4141